พี่ว่าเราควรออกจากที่นี่ได้แล้ว
ก็จริง
เราอยู่ที่นี่มาเกือบ2 ปีเราไม่เคยได้ออกไปไหนเลย เราควรออกไปสู้บ้าง
ถ้าเราอยู่อย่างนี้เราก็ตายแน่ๆ
แต่พี่เป็นห่วงแค่น้องเนี่ยแหละ น้องอายุน้อยมากเกินไปที่จะสู้
หรือว่า
เป็นห่วงมาก
เราต้องให้น้องอยู่ข้างหลังเรานี่แหละ ถ้าเราให้น้องไปต่อสู้ด้วย ก็คงไม่ไหว
อาหารพี่ก็หามาได้แค่เนี้ย
ไม่รู้จะกินพอกันไหม3 คน
ไม่เป็นไร ถ้างั้นเรากินด้วยกันก็ได้ น้องกินเถอะน้องน่าจะหิว
แบ่งๆกัน เรามีแค่นี้แหละ น้องกินไปเลยเดี๋ยวพี่ยอม
เดี๋ยวพี่แบ่งกันเอง
ขอบคุณมาก
น้องกินเถอะพี่อดได้ วางแผนนะ พี่ว่า วันนี้ พี่จะเป็นคนที่จะเดินไปดูเส้นทาง แล้วพี่ก็จะไม่เรียกทุกคนกลับ ทุกคนค่อยๆเดินตามกันมานะเดินเงียบๆที่สุด อย่าให้มีเสียง ถ้าเกิดอะไรขึ้น สู้ เราจะอยู่รอด
โอเค
ถ้าไม่สู้มันจะตามเราไปแน่นอน เพราะตอนนี้ปีศาจส่วนใหญ่ก็รู้ฐานทัพเราแล้ว เราไม่ปลอดภัยแล้ว
ว่าแต่ ไอ้ก๊อตที่ พี่วินเจอ
มันหนีรอดไปได้
มันยังอยู่ มันหนีรอดไปด้วย อีกเหรอ
เราไม่ปลอดภัยแล้วจริงๆ ตามตำรามันจะเขียนว่าถ้ามันเจอใครที่มันเป็นเหมาะสมจริงๆมันมักจะตามมา
แล้วเราทำยังไง
เพื่อแก้แค้นทีหลัง เราไปเก็บของกันเถอะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไป
โอเค
อยู่ด้านหลังเลย
โอเค
เราคนเดินนำหน้าเพราะว่าน้องยังเด็ก มองด้วย ด้านหน้าพี่ดูแล้ว
ระวังหลังด้วยนะก้าว
ไม่น่ามีอะไร พี่ว่าเนี่ย ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งทางข้างหน้า
เฮ้ย
รีบเดินไป ปูป่าข้างหน้าลึกมากเราไม่เคยเดินผ่านจุดนี้มาก่อน
ระวังด้วยนะ ได้เหมือนได้เสียงอะไรอีกแล้วอ่ะ
ค่อยๆเดินก้าวอย่ามีเสียง อย่าแตกหมู่เดินกลับมา
รองเท้าพี่วุนได้ยินเสียงอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ
อย่างน้อยก็ต้องเบาๆนะ
โอ๊ยปวดขา
ไม่เคยมาไกลขนาดเนี้ย
แผลก็ยังไม่หายดี
โอ้ป่าโคตรรกเลย
จะเดินผ่านไปยังไงเนี่ย
อะไร แล้วก้าวหายไปไหนอ่ะดูมา ก้าว ก้าวตามนู้นไม่ทันแน่
ลงไปหน่อย
พวกพี่หายไปไหนกันหมด
อยู่นี่ก้าวอยู่ไหน
หนูอยู่นี่
เสียงมาจากทางนู้น
เร็ว เดี๋ยวพวกปีศาจมา
ไป
หนูขอนั่งพักก่อนได้ไหม
โอเคให้เวลา5 นาทีแล้วก็รีบกลับมาด้วยตรงนี้น่าจะไม่มีปีศาจชุกชุมมาก เสียงก็ยังค่อยๆเงียบๆอยู่
โอเค เราก็คงต้องไปไอ้นั่นต่ออีกแล้ว เราวางตัวด้วยนะ โอเค
งั้นพวกเรา นั่งแถวนี้ก่อนไหม
ก็จริง
โอเค เสียงอะไรอ่ะ เสียงปีศาจ เสียงอะไรกำลังถล่มมาฝั่งนี้เลยอ่ะ
ใช่
เราจะก้าวปวดขาใช่ไหม ไหวไหม ลุกของชีวิตตัวเองก่อน
มาแล้ว
เฮ้ยข้างหลังเร็วก้าว
โอ้ย เฮ้ย
ปล่อยไม้ซะ
เฮ้ยหนีเลยวิ่งหนีดิ ก็ระวัง
ก้าวระวัง หมดทำไมพี่วิ่งอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หายไปไหนกันหมด เอามาป้องกันตัวก่อนละกัน
เฮ้ยพี่วินพี่วิน
เมื่อกี้พี่อะเจอพวกปีศาจพี่เราเอาหินป้องกันตัวไป
อ๋อ อ้า ไอตัวปลอม
พี่ก๊อต
พอดีไปป้องกันตัวมั้ง
ป้องกันตัว
ช่วงนี้อยากตีคนนะ ไม่ค่อยมีใครให้ตีเลือดเลยอีก ทำไมแกถึงโง่ขนาด ถ้าเป็นตัวปลอมแกก็ไม่รู้
ฟื้นไม่ได้ที ก๊อต ก๊อตเป็นอะไรไหม
พี่วิน พี่วินใช่ตัวจริง พี่วิน โดนอะไรมา
มันฟาดพี่ก๊อตโดนอะไรมา
โดน พี่วินตัวปลอมอ่ะ
แล้วก้าวอ่ะ
โอ้ หนูก็เจ็บเหมือนกัน
กะ
พี่วินเจ็บไหม ต้องล้างแผลก่อนนะ หาก้าวก่อนน้องจะเป็นไรไหมมาเป็นนาที2 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่เจอก้าวเลย
ก้าวหายตัวไปไหนก้าวหาก้าวมาหลายนาทียังไม่เจอเลย ก้าว เฮ้ยเก้า
เฮ้ย จะโดนอะไรมา
เก้า
เฮ้ย
เก้า เก้าเก้าเก้าไดีพี่ไหม
เก้า แล้วมือเป็นอะไรเนี่ย
เก้าตื่นตื่นเลยเก้า เก้าตื่นเลย
เก้าเก้าเก้า
เก้าตื่นแล้วใช่ไหมเก้าเป็นอะไรไหมทุกคนเป็นกันหมดเลยพี่ถูกปีศาจตัวปลอมมันฟาดพี่
เป็นอะไรอ่ะ ใครอ่ะ
ก๊อต เก้าโดนใครเหรอตัวปลอมอ่ะ
พี่วิน
หนูก็โดนเหมือนกันอ่ะ
มันคงใช้ความมั่นใจในตัวที่
แสดงว่ามันปลอม
พวก เราเป็นพี่น้องกันมันก็เลยไว้ใจพวกเรามันก็เลยไว้ใจที่พวกเราเชื่อใจกัน
มันปลอมทุกตัวเลยเหรอเนี่ย แสดงว่าเราเป็น คนที่ปีศาจมันจับจ้องอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้เราเข้ามาดงพวกมันแล้ว เราไม่มีทางพ้นไปได้ง่ายแน่
นอกจากจะต้องมีคนยอมเสียสละ
ทุกคน วิ่งไหวไหม
ไว้
นั่นไงไม้
ไป ไม่ผ่านแล้ววิ่ง
เฮ้ยปีศาจมาแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย ก้าวหายไปไหน
อีกแล้วเหรอเนี่ย
เราหายไปต่อหน้าต่อตาเราเลย
บ่อยจริงๆเลย
ไม่หายไปแบบหายไปเลยไม่ได้หายไปที่ไหนหายไปเลยอะ
เฮ้ย
ต่อหน้าต่อตาเราเลยโดยไม่ต้องวิ่งหลงทางไปที่ไหน
แล้วจะไปไหนได้ เดี๋ยวนะ คิดเหมือนกันวะ
พี่เกิดอะไรขึ้นกับก้าว แยกกันไปตามหาก้าวกัน
หรือว่าก้าวไป
ท่าน
พี่วิน หนูไม่เจอใครเลยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ แกเป็นใครอ่ะ ฉันคือก๊อตตัวจริงไง หากตัวจริงแกอย่ามาหลอกพี่วินฉันนะ
แล้วก้าวตัวจริงหายไปไหน
ก็โดนหัวหน้า ปีศาจมันเอาไปอ่ะ
เธอล่ะ
อะไรวะก็ไม่รู้อ่ะ
ก๊อตอันนี้คือก๊อตใช่ไหม ตัวปลอมมันหายไปแล้วก๊อต เฮ้ยอันนี้คือตัวจริงใช่ไหม
ใช่
เย่
เย่
ตัวปลอมมันหายไปเลย
เกือบได้ตายกันไปหมดแล้วสิ
ยากจริงๆ
มันเก่งเหลือเกิน
แล้วก๊อตล่ะเอ๊ะ แล้วก้าวล่ะ
ก็ยังหาไม่เจอเลยอ่ะ
ทำไงดี
ไป
ก๊อต
เอ้ย
ก๊อตตกหลุมนี้ ทำไมมันลึกมาก หลุมนี้ไม่มีอะไรเลย
พี่วินอะไรกัน
ก๊อต
เฮ้ย
พี่มาหาก๊อตแล้ว
ไอตัวปลอม นี่ แกอย่าคิดว่าฉันโง่นะฉันรู้แล้วว่าแกเป็นตัวปลอมอ่ะ
แกรู้ไหมว่านี่เลือด
พี่วิน
นี่เลือดของ น้องแกไงไอ้ก้าว
ปล่อยไป
รู้ไหมมันตายไปแล้ว
มาบอกพี่วินให้ได้ เฮ้ยพี่วิน
เกิดอะไรขึ้นก่อน
หนูตัวจริง ไอ้ปีศาจอะตัวปลอมอะมันบอกว่าก้าวตายไปนานแล้ว
ตายตอนที่ขอความช่วยเหลือแต่เรากลับมาไม่ทันจนโดนปีศาจฆ่าไป แต่ที่มาก็เป็นตัวปลอมหมด เรื่องมันเป็นแบบนี้
จริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวแก้มาให้
เฮ้ย รอดแล้วใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะนั่นเรียกเอ๊ะก็ตัวจริงใช่ปะ
ใช่
โอเค
เออ
พี่หมวยเป็นผู้ช่วยตัดหญ้าดีกว่าไหมเกี่ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ยเอาไหม ไม่พวกพี่เป็นเจ้าของร้าน
แขน กอด กอดอยู่ไหนอะ
โอ้พี่วินหนูหาพี่วินหนูหาเจ็บมือไปหมดแล้วเนี่ย พี่วิน
ช่วยพี่ก่อน เอ้ย เจ็บ ขอบคุณมาก ไปกันเถอะ
เจ็บมือ เอ้ยพี่วิน โคตรเจ็บเลย เอ้ยไม่เคยเจ็บขนาดนี้มาก่อน
อดทน
เออมันเจ็บกว่าที่เราคิดอ่ะ
ข้างหน้ามีปีศาจ พี่ต้องสู้
ไม่ไหวแล้ว
ไป
ไป
ให้ฟาดหัวตัวเอง
แต่ถ้าเกิดฉันจะตีนกมันล่ะฉันก็ได้อาหารมาดิ แต่ถ้าเกิดฉันตีนกอ่ะฉันก็จะมีอาหารแน่นอน
ให้ทุบหัวตัวเองเหรอ อ๋อได้ โอ้ ไม่น่าไป พวกปีศาจบ้า
แกก็ตัวเดียว